สวัสดีครับเพื่อนครับ เรายังอยู่ในหมวดของเหรียญสิบบาทที่ระลึกประเภทสองสีอยู่นะ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ กดแชร์กันไปให้เพื่อนๆคนอื่นเขาได้รับทราบข้อมูลที่ดีๆนะครับ ส่วนเพื่อนที่ยังไม่ได้กดเป็นสมาชิกก็กดติดตามเป็นสมาชิกกัน เรายังมีข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่ดีๆ นะ ที่ผมอยากนำเสนอเพื่อนๆได้รู้จักได้เข้าใจได้เห็นได้รู้ บางเรื่องก็เป็นเรื่องของ การเตือนสติการเตือน เขาเรียกว่าเตือนภัยให้กันฟัง อย่างเรื่องพวกมิจฉาชีพต่างๆ อย่างเรื่อง นะครับ การใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุข การใช้ชีวิตยังไงให้มัน เขาเรียกว่าให้สังคมมันน่าอยู่ วันเนี้ยเพื่อนๆจะเสพข่าวที่มันโอ้โหมัน นะ อย่างวงการพระก็ ที่เห็นเห็นกันแหละ ถ้าคนติดตามข่าวสาร นะครับ หรือคนที่สนใจในกลุ่มของข่าวสารทางพระเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ นะ บางทีเนี่ยมันก็ ผมว่าเอาไปมาเนี่ย เจตนาของคนคิดแบบนี้ทำแบบเนี้ย หรือทำเรื่องวุ่นวายแบบเนี้ย ผมว่ามัน นะ ไม่รู้ผมไม่ได้เข้าข้างทางใดทางหนึ่งนะ แต่ด้วย เมื่อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็อยากจะ เอามา วิเคราะห์เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกของผมอะ ได้รับฟังบ้างอะ ว่ามุมมองของผมคิดยังไง เริ่มต้นนะครับ ผมว่านะ อันนี้นะในความคิดผม ผมว่ามันเริ่มต้นจากความขัดแย้งอะ เริ่มต้นจากการเก็บสะสมความความความเจ็บปวดเจ็บใจอะว่างั้นเถอะ เพราะว่าสตอรี่อย่างเงี้ยเนี่ย มันต้องมีเหตุ เพื่อนเข้าใจไหมมันต้องมีเหตุ เหตุที่มันเกิดก่อนหน้านั้นมาเนี่ย มันก็เลยเป็นปัจจัยทำให้ เกิดเรื่องดราม่าอย่างนี้เกิดขึ้นในวงการพระเครื่อง ซึ่งปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้วไอ้เครื่องดราม่าเนี่ยไอ้เรื่องกลุ่มของแต่ละกลุ่มมันไม่เข้าใจกันเนี่ย แต่ละคนก็ตั้งตัวเป็นสำนักเป็นกลุ่มเป็นก้อน เอาละไม่ว่ากัน ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้เพื่อนๆนะ เราอย่าไปว่าของใครของ คือถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคุณ คุณก็ดูแลกลุ่มของคุณไป คุณก็ซื้อขายหรือทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำการซื้อขายในกลุ่มของคุณไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งอะนะ ก็ทำของคุณไป คืออย่ามาก้าวก่ายกันในเรื่องของการทำธุรกรรมหรือทำธุรกิจ นะ ประชาชนเขาจะเชื่อใคร หรือคนที่เข้ามาดูพระเนี่ย หรือว่าสะสมพระเครื่องเนี่ย หรือจะบูชาพระเครื่องไป เขาจะเชื่อใคร ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละบุคคล เราไปบังคับความรู้สึก เราจะไปบังคับ ให้เขาเชื่อตามเราไม่ได้ เพื่อนเข้าใจไหม แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ ถ้า ถ้าเมื่อไหร่มันมันเกี่ยวข้องกับ ส่วนรวมทั้งประเทศเนี่ย ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่า เราจะต้องมีองค์กรกลางนะของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายที่เป็นหน่วยงานที่มันจะต้องมารับผิดชอบกับเรื่องพวกนี้ให้มันชัดเจนมากขึ้นเราต้องหาข้อยุติให้ได้ เพราะอะไรเพราะธุรกิจพระเครื่องเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ใหญ่นะระดับเป็นหลายหมื่นล้านนะไม่น้อยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ธุรกิจพวกนี้มันออกไปสู่ต่างประเทศหรือไป ค้าขายกับต่างประเทศได้เนี่ย ผมว่านะ มันทำเงินให้เรามหาศาลเลย มันทำเงินให้กับประเทศชาติมหาศาล และก็สร้างอาชีพให้กับ คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมากมายอ่ะผมจะบอกให้ แต่ เชื่อไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อขัดแย้งอ่ะ นะ มีข้อขัดแย้งกัน มีการแข่งขันมีการ พูดจาดูแคลนกันนะมีการตั้งสมาคมอย่างโน้นอย่างนี้กัน เพื่ออะไรกันนะครับ ผมเคยบอกหลายๆครั้งนะว่าการที่จะเป็นนะเขาเรียกว่าเซียนพระหรือว่าคนที่มีความชำนาญเนี่ย มันไม่ใช่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ห้าปีสิบปีเขาต้องสะสมประสบการณ์เขาต้องได้รับการถ่ายทอดความรู้จากครูบาอาจารย์ยุคต้นๆที่กลับเข้ามาในสู่กระบวนการการเรียนการรู้เนี่ยจนกระทั่งมันเติบโตมันใหญ่โตขึ้นไปประจำในห้างในอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยคือคือการวิวัฒนาการของความเติบโตของธุรกิจ นะครับเขาเรียกว่าการ growth ของ business คือการเติบโตของธุรกิจถ้ามัน ทำแล้วมันไม่โตทำแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันก็ อยู่กับที่ไงมันก็ล้ำละลายหายไปถูกไหมธุรกิจแบบนี้แต่เมื่อไหร่ธุรกิจมันโตขึ้นหมายความว่ามันต้องมีผู้บริโภคหมายความว่ามันต้องมีผู้สนใจ มันถึงโตแล้วมันทำให้มี มูลค่าการตลาดที่สูงขึ้นนะเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้าเพื่อน นะเรามาพูดถึงมูลค่าการตลาดและก็ความเติบโตของธุรกิจพระเครื่องแล้วมันถึงจะมาพูดถึงแล้วเราค่อยมาเล่าว่าเอ๊ะมันเกิดความขัดแย้งกันแบบนี้เพื่อ ผลอะไรของมันนะโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญก่อน เห็นไหมครับเหรียญนี้ออกแบบได้สวยงามเพื่อนๆเห็นไหม ดูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ นะ อย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าเวลาเราดูเหรียญเนี่ยเราดูความคมชัดเหรียญกระสาบก็ดูเหมือนกันดูพระเครื่องปั๊มเหมือนกันนะพระปั๊มพระอะไรก็เหมือนกันถ้าเมื่อไหร่เกิดจากการปั๊มเกิดจากการอะไรมันต้องมีความคมชัดมันต้องมีแบบมีพิมพ์นะครับเห็นไหมครับมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ย นะอยากจะทำขึ้นมาง่ายๆนะไม่ได้นะครับมันต้องมีแบบมีพิมพ์การแกะบล็อก ถูกไหมนี่ครับเป็นวาระเจ็ดสิบสองปีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เห็นไหมสวย นี่ตาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงองค์กรสถาบันต่างๆเขาเวลาครบวาระอะไรสำคัญสำคัญเขาก็ขอพระบรมฉายา ครับแล้วขอพระบรมราชานุญาตสร้างเหรียญกษาปณ์เพื่อเป็นที่ระลึกและก็แจกจ่ายให้กับประชาชนไปเช่าหามาเก็บมาสะสม นะครับโอเคเพื่อนเอาวาระนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ วงการพระเครื่องที่มันเป็นประเด็นข่าวแต่ว่าผมก็จะบอกแล้วไงว่าเราก็มาลำดับเหตุการณ์กันเพราะว่าการสะสมพวกนี้มันเป็น เรื่องละเอียดอ่อน เรื่องของความพอใจของแต่ละคน นะโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ